โอเคมายื้อได้นิดนึง แย่แล้วทุกคนอุ้ยขอภาวนาให้เขาแตกก่อน สวัสดีครับทุกคน คือวันนี้เนี่ยผมเห็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือ พี วี พี นะทุกคน ผมได้ไปลองเล่นมาพอสมควร ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นโหมดที่เล่นได้เพลินๆอยู่นะ เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วด้วยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นให้มันสุดหรอก แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรอะนะ ผมขี้เกียจนะครับ <laughs> ผมเล่นวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเองนะผม แล้วผมมาเห็นคอนไอ้นี่ เอ่อเขาเรียกว่านะคอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือเป็นคอนเทนต์อ่า arena ของ All Star Tower Defense X อันนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมไปเห็นรางวัลมันมา มันมีไอตัวละครนี้ด้วยทุกคน เอ้ยมันเป็น skin เหรอ อะไรก็แล้วแต่เถอะนะ แต่ว่าผมอยากมี rank ไอตรงเนี้ยเอาไว้เท่ๆนะครับ ผมเห็นมันสวยดีนะ ผมก็ไปเล่นมาบ้างแล้วนิดหนึ่ง ไปทำความเข้าใจในโหมดนี้มาบ้างแล้วนิดหนึ่งนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่า เกมที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณเกมที่แปดของผมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยทุกคน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะเว้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบคอนเทนต์นี้มาก ก็คือคอนเทนต์ พี วี พี ของ All Star นะครับ โอเค เราได้เป็นทีมสีเขียวนะครับโอ้ย เจอแฮมสเตอร์เลเวลเท่ากันเลยนะผมขอส่องตัวเขาสิ ผมชอบเข้ามาปุ๊บแล้วผมชอบส่องตัวเขาโอ้ยโคคุชิโบ โอเค เราจะแบนเป็นเอ่ออ่ะ เราจะแบนโคคุชิโบไปก่อน แล้วก็เราจะแบนอีกตัวหนึ่งจริงๆผมอยากแบนไม่อุนก็ฟีเลนนะ ผมแบนอุนแล้วกัน เขาจะได้เล่นยากๆนะ โอเค เขาเลือกแบนเป็นตัวไอ้นี่เว้ยตัว ซี ซี ทุกคน อ่ะ เราแบนไม่ได้สองตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกได้อีกสองนะครับ ผมจะเลือกเป็นฟีเลนแล้วกันนะ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ผมจะเน้นเป็นตัวตีอากาศซะส่วนใหญ่นะทุกคนเฮ้ยไม่มีตัว ซี ซี เลยวะมีไอ้นี่ด้วยลูเคียนะครับ ตัว ซี ซี อีกตัวหนึ่ง จริงๆเราหยิบพวกเอ่อตัว mythic มาไว้เลยก็ได้นะ ชิวๆ โอเค ตัว ซี ซี เรามีแค่ลูเคียตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจ แค่นี้เหรอมะอ่ะ เอานี้เผื่อมาไว้ตัดเลือดนะทุกคน น่าจะมีแค่นี้นะครับ จริงๆ ไอ้พวกตัว combo ก็เล่นได้นะ แต่ผมมองว่าไอ้ตัวท่าอากาศน่าจะดีกว่า นี่ทุกคน ไอ้การ์ดอันนี้แหละนะครับ มันจะมีการ์ดย้อนจุดนี่ อันอันนี้คือดีมาก Shamble นะครับ ผมชอบอันนี้สุดๆ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ มา เดี๋ยวผมจะใช้ Shamble ในการพลิกเกมเว้ยทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ก็คือเราจะเน้นยื้อนะครับ จริงๆมันน่าจะมีตัว ซี ซี เยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็แบบเอาเป็นเน้นยื้อเล่นชิวๆ ก็ที่ผมจะต้องเปิดมาแล้วผมต้องดูตัวเขาก่อนเลย เพราะว่าเราจะได้แบนถูกนะครับ ว่าเขามีตัวอะไรบ้างนะ เท่าที่ผมลองเล่นมาผมรู้สึกว่าเอ่อเหมือนว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเรามีตัวอะไรแล้วมันก็จะปลดล็อกตัวนั้นให้นะครับ คือเหมือนพอเรามีโคคุชิโบใช่ป่ะ อุ้ยผมขอลดเสียงแป๊บ สมมติถ้าเกิดว่าเรามีโคคุชิโบมันก็จะปลดล็อกโคคุชิโบ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่มีโคคุชิโบมันก็เลยเป็นเครื่องหมายงงอะไรประมาณนั้นครับทุกคน เผื่อแบบว่าใครยังไม่เข้าใจระบบ พี วี พี นะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะไอ้เรื่องที่แบบเอ่อโคคุชิโบสมมุติถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วมันจะปลดล็อกไหมหรือว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะปลดล็อกตามตัวที่เรามีนะครับ ไอ้ตัวที่เราสามารถใช้ได้ก็คือจะปลดล็อกตามตัวที่เรามีอะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอเคผมวางซูคุนะเพิ่มมาแล้วกัน ตอนแรกอะผมจะอัพฟรีเลนนะครับ ผมควรอัพฟรีเลนหรือว่าสุคุนะดีวะเนี่ยอืม สุคุนะตีติดเลือดด้วยเฮ้ยผมว่าเราอัพสุคุนะดีกว่าฟรีเลนนะเขาเลือกเป็น Infinite นะครับ ทีมสองก็คือทีมของศัตรูของเราว่ามันดูได้อย่างนี้เลยเหรอ โอเคถ้างั้นก็โอเคอ่ะเดี๋ยวผมอัพเป็นฟรีเลนแล้วกันผมคิดว่าผมจะอัพเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะแต่ว่าเราจะต้องขึ้นอัพเป็นเอ่อขั้นสามให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อเขาเสกมอนไอตัวนี้มานะนี่ก็เป็น powerful สามนะครับกันตายไว้นะอัพไว้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะแต่ว่าไอตัวโล่นี่คือเราน่าจะต้องเอาตัวมาตัดสักหน่อย เช่นไอตัวนี้นะครับเอ่อดีโอป่ะใช่สมมติถ้าเกิดว่าเราอัพดีโอตันนี่ก็คือจะดีมากเลยนะเฮ้ยมันเริ่มตีไม่เข้าแล้วทุกคนผมขอเปิดเลือดมอนแบบเอาสุคุนะมาตีช่วยนะครับจะได้ตีทันโอเคเฮ้ยเขาวางตัวอะไรมั่งอะ เขาเน้นเป็นฟรีเลนแล้วก็ดีโอเหมือนกันเลยนะทุกคนตัวที่เขาใช้เขาจะเน้นเป็นฟรีเลนซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เขาไม่มีลูเคียเว้ยอ้าวสวยดีอย่างนี้คิดว่าน่าจะได้นะถ้าเกิดว่าไม่มีลูเคียเราต้องอัพลูเคียไหมอันนี้ผมใช้ลูเคียไม่เป็นเนี่ยต้องอัพคันเนี่ยอ๋อ มันต้องอัพด้วยมาถึงจะแช่ใช่ปะโอเค เฮ้ยทำไมมันยังไม่แช่ มันแช่ปะ อ่ะผมอัพซูคุนะไปทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมันไม่แช่เลยอะหรือว่ามันแช่อยู่โอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราจะใช้ Shamble ในการพลิกเกมนะทุกคนอันนี้เขาเลือกเป็น Infinite ผมไม่แน่ใจว่า Infinite มันคืออะไรจริงๆผมไม่ควรเอาซูคุนะมาว่ะผมว่ามันดูยังไงไม่รู้อะซูคุนะโอเคเดี๋ยวเราจะวางลูเคียอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้เอาไว้เผื่อแช่นะครับ โอเค มุมนี้น่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะคิดว่าเขาเอ้ยเขาเริ่มหลุดแล้วเห็นปะเฮ้ยเขาไม่ได้อัพฟรีเลนแบบว่าตัวเดียวเนี่ยเห็นปะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเงินเอาไปใช้ทำอะไรหมดนะแต่ว่าเขาไม่มีตัว ซี ซี ด้วยนะครับโอเคเกมนี้น่าจะชนะได้ไม่ยากแล้วเรามี Shamble อีกนะครับเราสามารถยื้อเกมได้อีกเป็น สิบยี่สิบ วิเลยนะสบายๆนะครับเกมนี้ เรียบร้อยทุกคนเกมแรกชนะไปแบบชิวๆนะครับเดี๋ยวไปต่อเกมสองกันเลยนะทุกคนโอเคมาครับทุกคนเรามาต่อในเกมที่สองผมก็จะใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับก็คือดูดูโปรไฟล์เขานะว่าเขามีตัวอะไรบ้าง เขามีเอสเตทฟีเลนอุน ผมน่าจะแบนไอ้สองตัวนี้นะถ้าเป็นไปได้หรือถ้าไม่มีก็แบนสองตัวนี้นะครับอุนกับฟรีเลนเอสเตทมีปะ เอสเตทอันนี้เหรอเอสโพชั่นเอ้ยไม่ใช่ดิอ๋อมันไม่มีใช่ไหมแล้วก็เราจะแบนเป็นฟรีเลนกับอ้าวเขาแบนในตัวนี้ไปแล้วนะครับ อ่าผมแบนเป็นฟรีเลน เฮ้ยทำไมมันมีโคคุชิโบด้วยเขาไม่ได้มาใส่เหรอ แบนฟรีเลนกับ อ่ะตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคผมคิดว่าผมน่าจะเอา มีฮอกมาเล่นนะครับเอ้ยแต่มีฮอกมันไม่มีต้นไม้นี่หว่าชิปและ เกมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเกมนี้จะได้โชว์คนดูด้วยนะครับเกมยื้อนะก็คือเราจะยื้อแล้วก็ใช้ Shamble เอานะครับไม่รู้ว่าตานี้เราจะโชคดีได้ Shamble หรือเปล่านะ โอเคเรามีมีฮอกมาเป็น damage อากาศแล้วตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวตัดโล่ไปด้วยนะครับเป็นโซโลนะโอเคหลักๆเลยนะครับเราจะต้องมีตัว ซี ซี ตัว damage ทางอากาศแล้วก็ตัวตัดโล่ที่ผมเห็นตอนนี้ว่ามันสำคัญนะโอเคเราเป็นทีมสีม่วงนะครับเราต้องกันตรงนี้มา Shamble มีไหมเฮ้ยไม่มี Infinite อันนี้คืออะไร Slow all enemy หรอ เอา slow มาแล้วกันนะครับ เราจะเน้นไปในทาง ซี ซี ของอ่าไอ้นี่เลย ซี ซี ทั่วไปยื้อนะครับเขาก็เอา Infinite มาเหมือนกันนะ เราจะเน้นไปที่มีฮอกแล้วกันนะครับทุกคน ถึงแม้ว่ามีฮอกวงมันจะขี้เหร่ก็เถอะนะ แย่ละ ผมว่าผมอาจจะเล่นผิดนะเนี่ย เกมนี้อาจจะแพ้นะครับ เฮ้ย โอเค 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 อย่าเพิ่ง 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 เราอาจจะมีโอกาสก็ได้ อุ้ย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของมีฮอกหรือเปล่า อ่ะ ลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างจุดนี้นะครับ เราจะเล่นกระเถิบลงมานิดนึงนะ เงินเราก็จะได้ช้ากว่าเขาพอสมควรนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะวางเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะ เป็นตัว ซี ซี ใช่ไหม วางแล้วมันติดน้ำแข็งเลยไหมไหนดูสิ โอเคอุ้ย ไอตัวนี้ดีกว่า เอาไอนี่เอ่อไอนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวสักตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ชื่อ อ้าว ตัวเขาหลุดมาแล้วตัวหนึ่งสวยงาม เขาน่าจะตั้งใจปล่อยหลุดนะ โอเค เราต้องท่องไว้นะครับว่าเรามี slow อยู่นะครับ สมมติถ้าเกิดว่ามอนมันเริ่มมาแถวๆตรงนี้เรากด slow เลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ <laughs> กันแตกไว้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวตัดโล่วางไว้สักตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะทุกคน เราจะต้องอัพไอ้นี่เว้ย ให้ไวที่สุด เอ้ย เขาส่ง Explosion มา Explosive ป่ะ มันจะ stun ไอ้นี่เราระยะมันถึงหรือเปล่าเนี่ย หวังว่าจะไม่ถึงนะ ขอให้มันตายก่อนอะแบบก่อนที่จะมาถึงมีฮอกอะเดี๋ยวเราอัพขั้นสามไว้ก่อน มีฮอกต่ำๆ หรือว่าจริงๆผมอยากอัพขั้นที่มันเอ่อตีแล้ววงมันไม่เล็กอะทุกคน มันเป็นขั้นไหนวะเนี่ย โอเค ผมอัพไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ดูดำตรงไหนมันคุมๆบ้างวะเนี่ย ตรงนี้ไหม ตัดโล่ แล้วก็ ซี ซี แล้วก็ damage นะ ผมว่าจริงๆเราเอาตัว damage ตัวเดียวพอ เพราะว่าอันนี้มันเป็นทางตรงเนาะ มันน่าจะตีทันนะครับ ไอตัวก่อนหน้านี้ที่เราต้องวางหลายตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวง circle นะ โอเคไหนดูซิ เฮ้ย เขาเสียโล่ไปแล้วสองอัน ทุกคนผมว่าตอนนี้เราก็จะชนะชนะได้แบบว่าง่ายๆนะครับ เขามีตัวแบบเราแบนตัวที่เขาถนัดไปไง แต่ว่า เอสเต นี่มันไม่มีเนาะทุกคน ใช่ไหม ใน พี วี พี หรือว่าต้อง rank สูงกว่านี้หรือเปล่านะครับ ถือว่าเราแบนถูกนะ เราแบนตัวที่เขาถนัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมเล่นนะทุกคน ก็คือแบนตัวที่เขาแบบเล่นบ่อยๆนะครับ หรือว่าเอามาใส่หน้าทีมนะ ก็คือเป็นการส่องทีมนั่นเองนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า rank สูงๆเขาใช้เทคนิคยังไงบ้าง เล่นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมว่าผมจะอัพขั้นนี้ว่ะทุกคน โอเค เป็นขั้นที่ตีเล็กมากๆนะครับ แต่ว่าตีไวสุดๆ ถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้มาจะแย่ ผมว่าเราน่าจะต้องปรับอันนี้เป็นล้านไปเลย เอ้ยไม่ได้ มันจะเล็งไปฝั่งนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราอัพมีฮอกตัวเดียวยาวๆเลยแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าน่าจะไหวนะ พอมอนมันเริ่มมาช่วงช่องเล็กๆตรงเนี้ยครับ ช่องมะละกาของเรา มันเป็นแบบช่องอร่อยของเราเลยนะ ก็คือเราจะเล่นง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามอนมาตรงช่องนี้ โอเค เฮ้ย เรียบร้อย เขาโดนเล่นแล้วนะครับเรียบร้อยเราน่าจะชนะเอ้ยมันง่ายจังทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปเกมต่อไปเลยแล้วกันนะครับอ๋อทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคอะไรที่มันแบบแจ่มๆทุกคนคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาลองนะครับเอ้ยทุกคนครับเราเจอคนเดิมอีกแล้วนะเมื่อกี้ผมกดเข้ามาใช่ไหมแล้วผมก็กด อี เอส ซี ดูเป็นคนเดิมเมื่อทุกคนเขาชื่อโมนาดใช่ปะไอ้ตาที่แล้วที่เราเจอเมื่อกี้เอาดีๆโอเคคนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแบนเหมือนเดิมเลยนะแบนดักทางเขาไว้นะครับโอเคมา ทู โอ จี นี่มันคืออะไรอะทุกคนโอเคช่างมันแล้วกันนะโอ้อันนี้เป็นอะไรอะโกโจซงจินูแล้วก็หนวดขาวใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราจะแบนเป็นสองตัวนี้เลยแล้วกันนะแบบไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมภาวนาให้เขาไม่แบนสองตัวที่ผมมีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแบนไอ้สองตัวนี้ไปคือผมไม่มีตัวอะไรเล่นแล้วนะทุกคนโอเคครับแบนซงจินูนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ modify แล้วก็หนวดขาวโอ้โหเขาแบนตัวที่แบบเราไม่จำเป็นต้องเอามาใช้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเป็นเซตเดิมเลยนะทุกคน เฮ้ยผมกดผิดผมจะเอาโซโลผมนึกว่ามันมันเป็นโซโลเว้ยเอ่อในกรณีนี้คือเราสามารถเอาตัวไหนมาตัดโล่ได้อีกมั้งปะตัวที่แบบตัดโล่ดีๆเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าจริงๆเราใช้แค่ สองสาม ตัวก็พอแล้วนะครับอ่ะเอาซูคุนะมาเผื่อกันตายแล้วกันก็เดี๋ยวเราลองเป็นนี่ลูฟี่ครับ ไม่รู้ว่าลูฟี่มันจะตัดโล่ดีหรือเปล่าแต่ว่า คิดว่าน่าจะ work นะ โอเคมาขอแชมเบิลโอเคผมได้แชมเบิลละฝั่งนู้นเขาเลือกอะไรอะ ดูสิเฮ้ยฝั่งนู้นเขาเลือก infinite เว้ย <laughs> มาเดี๋ยวเราเล่นสูตรเดิมเลยนะครับเราจะวางมีฮอกมุมนี้นะมุมอร่อยของเรานะครับอ่าเขาเล่นเป็นตัวฟิลนะทุกคนเป็น team up นะครับ โอเค team up หรอมันจะสู้กับไอ้นี่มันจะสู้กับ mythic หรอเอาดี ไม่ไหวมั้งพี่ชายเอ้ยแต่อาจอาจจะไหวก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอามีฮอกมาวางตรงจุดยุทธศาสตร์ของเราเลยแล้วกันนะเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาเซตตัว ซี ซี กันเหมือนเดิมมันวางเข้ามาในนี้ได้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ วางอย่างนี้ได้เลยเออเอ้ยแล้วไอ้ลูกศรม่วงๆข้างบนนี่คืออะไรครับเนี่ย What the hell เราต้องรีบขึ้นเอ่ออัปเกรดขั้นหนึ่งให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเผื่อเขาส่งพวกตัวนี้มานะเนี่ยตัว powerful อะไรแบบนี้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองตัวตัดโล่ดูอืมแย่แล้วทุกคนมันแพงไปอะผมไม่กล้าเสี่ยงอะเออแต่ว่าต้องเสี่ยงว่ะมาเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าลูฟี่จะเป็นไงอุ้ยลูฟี่ต่อยฮิตเดียว แต่ว่าต่อยเร็วอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะปรับลูฟี่เป็น last แล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ลูฟี่มาสอยตรงนี้นะโอ้ยทำไมลูฟี่ต่อยแรงจังโอเคเราอัพมีฮอกไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองม็อบด้วยนะทุกคน ลองให้หมดนะครับเราจะได้รู้ว่าตัวไหนสามารถทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ในเรื่องของตัวละครนะครับ ยังไม่ได้ศึกษามาดีมากพอนะเดี๋ยวลองปรับเป็น last แล้วกันนะโอเคเราจะเล่นสูตรเดิมเลยเดี๋ยวเราค่อยไปส่องเขานะครับเขาเล่นเป็น team up หรอเฮ้ย team up สองตัวโอเคตามนั้นนะทุกคนเปิด auto up ไปเลยดีกว่านะครับเราน่าจะต้องวางเอ่อไอตัวนี้ยื้อมาไว้เผื่อเนาะเราจะได้เอาสมาธิไปทำอย่างอื่นได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมวางตัวนี้ไว้อีกสักตัวหนึ่ง ไหนดูสิ โหเขากันหน้าบ้านเลยเหรอ เออแต่ผมเห็นเขาบอกว่า สี่ดาวมันจะทำ damage คูณสี่เท่าปะโหอุ้ยตีหายเลยสองหมื่นแต่ว่ามีฮอกเราก็ไม่แพ้กันนะตอนนี้มีฮอกเราอัพเต็มไปแล้วนะครับหนึ่งตัวแต่ว่าใครจะชนะนะครับ เขาเอาเป็น slow มาแต่ว่าเราเอาเป็นย้อนจุดเดินของมอนมานะทุกคนอ่า ability นะครับ มามาดูกัน เราก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะเขาก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วผมว่าเราอาจจะต้อง ส่งตัวไปป่วนเขาไหม เอาเป็นเอ่อตัวบินเออเขาเขาไม่มีตัวกันบินเลยนี่หว่าอ่ะส่งไปสองตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นไงบ้างนะ เฮ้ยเขาไม่มีตัวกันบินเลย <laughs> แต่ว่าตัวพื้นเขาก็เริ่มหลุดแล้วทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าตัว พอเขาไม่มีตัวกันบินแล้วเนี่ยเขาจะทำไงนะครับผมว่าเขาต้องเอามามั่งแหละหรือว่าเขาลืมถ้าเขาลืมนี่คือแบบเราน่าจะส่งไปเร็วกว่านี้นะอ่าเรียบร้อยครับเหมือนจะไม่มีตัวกันบินนะเรียบร้อยผมน่าจะชนะ <laughs> เดี๋ยวรอมอนเดินมาสักตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดย้อนจุดเดินของมอนนะเดี๋ยวทุกคนดูนะ skill นี้คือแบบเวอร์มากนะครับเดี๋ยวรอมันเดินมาสักตรงนี้ผมกด Shamble เลย ปึ้งทุกคนดูดิมันไปนู่นน่ะ เห็นป่ะ <laughs> แล้วเราก็จะยื้อได้อีกแบบหลายวิเลยนะทุกคน โคตรเจ๋งเลยอะเรียบร้อยครับชนะ <laughs> ชนะโคตรชิวจริงๆตัวเดินเขาก็หลุดแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเราส่งตัวบินไปนะครับเราเพิ่งรู้ว่าเขาไม่มีตัวกันบินนะโอ้โหอันนี้คือต้องสังเกตให้ดีกว่านี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ชนะก็ตกเป็นของเรานะครับได้กี่แต้มอะได้สองแต้มป่ะเมื่อกี้น้อยจังโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอดตัวเพื่อที่เราจะทำให้ศัตรูจับทางเรายากนะครับโอเค เขาจะได้ไม่รู้ว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะนี่แหละเราเจอเป็นแคปชั่นนะจ๊ะเหรอ <laughs> คนไทยเหรอ เอาดีเลเวลยี่สิบแปดนะครับมีอุนอุนโกคูแล้วก็โนดดำ เราจะโฟกัสเป็นอุนกับโนดดำนะ จริงๆโกคูก็ด้วยนะครับถ้าเขามีโนดดำอย่างเดียวเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ อืมเดี๋ยวเราแบนอุนนะแล้วก็ โอเคเขาแบนไอ้นี่ เวนัสเขามีด้วยเหรอเฮ้ยแบนโซโลอ่ะ อืมเดี๋ยวผมแบนเป็นโหนดดำแล้วกันนะครับเขาจะได้ หมดหนทางเล่นอ๋อไอ้ modify นี่มันมีแต่ละเกมนี่หว่า Blue Element Unit now ก็คือ unit ที่เป็นธาตุสีฟ้าจะทำ damage มากขึ้นเหรอโอเคช่างมันแล้วกันนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นก็ตามแต่ว่าเราก็จะเล่นแบบเดิมนะครับเซตเดิมเลยนะครับผมจะเล่นเป็นแบบเซตเซตประจำอะนะทุกคนถือว่าดีนะโอเคผมจะเอาพวกตัวถูกๆไปตัดโล่แล้วกันนะครับเอาเป็นเอ่ออ้าวเมื่อกี้ผมกำลังจะเลือกแอสตาทุกคนแต่มันไม่ทันมาขอการ์ดเป็นแชมเบอร์ อือหือ stun opinion เอาเป็น slow แล้วกันนะอุ้ยเขาเป็นโดเมนว่ะ stun แปดวินะครับโดเมนก็ถือว่าอันตรายนะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าการย้อนจะดีกว่าเพราะว่าสมมติถ้าเกิดว่ามันย้อนมาแล้วตัวเราตีต่อแต่เกมนี้ผมอาจจะแพ้ตัวโล่ก็ได้นะครับจริงๆเราต้องสังเกตให้ดีว่าเกมนั้นอ่ะเขาแพ้ตัวอะไรบ้างนะสมมติถ้าเกิดว่าเขาแพ้แบบตัวเขาลืมเอาตัวไหนมาอะไรเงี้ยอย่างเช่นตามเมื่อกี้เขาแพ้ตัวบินใช่ปะมันก็จะเสียแผนเขาอะไรประมาณนั้นนะเราต้องหาจุดอ่อนเขาให้เจอนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะเขาวางสุคุนะตรงจุดเรานะครับเขาน่าจะเพิ่งมาเล่นหรือเปล่า เขาเขาน่าจะเพิ่งมาเล่น พี วี พี หรือเปล่านะครับ เขาไม่รู้นะว่าดูยังไงนะครับผม อ๋อแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าฐานตัวเองเป็นสีอะไรนะ ทุกคนกด tab มานะครับแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ ของผมเป็นสีเขียวเราก็ต้องกันตรงแถบสีเขียวนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เราก็เล่นแบบนี้แหละชิวๆคือเปิดมาเราก็เปิด auto up ไว้เลยนะ auto up เอ่อ มิฮอกนะครับ สบายๆเดี๋ยวผมจะเอา เอ่อลูเคียเออใช่ เดี๋ยวผมจะเอาลูเคียไปตัดโล่นะครับทุกคนปรับเป็น last โอเค last ทั้ง สามตัวเลย จริงๆลูเคียผมว่ามันไม่เหมาะกับการตัดโล่มากๆเลย เพราะว่า มันตีช้ามาก แล้วก็ตีฮิตเดียวด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเราน่าจะได้อยู่ เหมือนเขาไม่ได้เอาตัว ซี ซี มานะทุกคน ใช่ แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวตัดโล่ด้วย โอเค เราจะเล่นกับเขายังไงดี ตัวบินไม่น่า work นะ ผมว่าตัวเล้งตัว เอ้ยไอตัว rage เนี่ยดีสุดแล้วนะครับ หรือไม่ก็ตัววิ่งไว wave หลังๆ ถ้าเกิดว่ามันยังยื้ออยู่ ผมจะเอาตัววิ่งไวไป จบบ้านเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัว slow เอ้ย slow นะครับ <laughs> แต่ว่าเขามีโดเมนนี่สิทุกคน เรามีเป็น slow ศัตรูนะครับ แต่ว่าเขามี stun แปดวิอืม จริงๆมันก็ออกจะยากนิดนึงนะ ไอ้ stun เนี่ย น่ารำคาญอยู่นะครับเขาส่งแอร์มานะครับ แต่ว่าเราวางเป็นตัวแอร์นะ ถือว่าเสียเงินฟรี นะครับ แล้วเหมือนเราจะได้เงินด้วยหรือเปล่า สมมติถ้าเกิดว่าศัตรูส่งมอนมาให้เราตีเล่นอะไรมาเนี่ย เกมมีฮอกผมเริ่มเหมือนจะตีไม่ไหวหรือเปล่า ผมกด slow ไปเลยแล้วกัน เนี่ย พอมันเริ่มผิดที่ผิดทางปุ๊บ มันก็จะเริ่มเคลียร์ยากนิดนึงนะครับ เราจะต้องห้ามให้มันเกินมาตรงเส้นนี้เด็ดขาดนะ ไม่งั้นแย่ละ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค โอเค เคลียร์ทันอยู่ โอ้ my god เราต้องให้มันอยู่แบบระหว่างตรงนี้เลยอะทุกคน ระหว่างเส้นตรงนี้นะ ต้องห้ามให้มันเกินนั้น ซึ่ง เราจะอาจจะต้องอัพตัว ซี ซี เพิ่มขึ้นมานะครับ ผมว่าเราวางอีกตัวหนึ่งน่าจะ work กว่านะ โอเค เดี๋ยวเราวางตัวที่สองมาเลยนะ มีฮอกจะได้ช่วยกันตีด้วยนะครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่แต่เขาแข็งกว่าเราเนี่ยทุกคน ผมรู้สึกว่าเขาแข็งกว่าเราเยอะเลยโหยสุคุนะมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไหวปะมีฮอกน้อง แย่แล้วทุกคน ผมอาจจะแตกเพนี้ก็ได้นะ โอ้แย่แล้วมันมาตรงนี้แล้วครับทุกคน ไม่ไหวแล้วโอ้วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก เฮ้ยเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเขาหลุดแล้ว ไป เราทำได้แค่ภาวนานะครับ ให้เขาหลุดหรือว่าให้เขาลืมกดใช้ skill ability นะ เพราะว่าเขายังมี skill ability stun แปดวิอยู่นะทุกคนอุ้ยแต่เขายังกันไหวว่าชิปหายละสุคุนะมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เอาดี โอ้โห โอเค ผมว่าเราน่าจะต้อง ขายเจ้าตัวนี้มาก่อนแล้วก็เอามายื้อนะครับ โอเคเอามายื้อได้นิดนึง แย่แล้วทุกคนอุ้ยขอภาวนาให้เขาแตกก่อน เฮ้ยเรียบร้อยเราชนะทุกคน โอ้โหเซียววีโอ้ my god ใช่ป่ะเราชนะ เออเราชนะ โอ้โห ได้มาสี่แต้มครับโอ้โหเมื่อกี้ผมเกือบแพ้ โอ้ยเกือบแล้วเอ้ยสมมติถ้าเกิดว่าเขากดโดเมนนี่เราอาจจะแพ้ได้เลยนะผมไม่แน่ใจนะว่าเขากดโดเมนหรือยังนะครับโอ้โหหวาดเสียวมากโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนุกไหมครับทุกคนเดี๋ยวมาดันต่อเรื่อยๆนะทุกคนไปแล้วเด้อจ้า